สับหรือห่อ สับครึ่งเฉยๆค่ะ สับครึ่งจ้ะ สับครึ่งเฉย
สวัสดีพี่น้องเบิดซุคนจ้า สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่หน้าร้านเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนเพิ่นถามว่าสาวขอนแก่นเฮ็ดงานหยังจ้า สาวขอนแก่นเปิดร้านเสริมสวยจ้าพี่น้อง เปิดร้านเสริมสวยแล้วก็รับสักคิ้วด้วย สักคิ้วในและนอกสถานที่จ้าแล้วก็รับจัดงานแต่ง รับแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้ารับปริญญาจั่งซี้แหมจ้าประมาณนี้ล่ะ แล้วทีนี้มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแกะหน่อไม้ แกะหน่อไม้เป็นบงหวานจ้ะพี่น้อง ได้มานี่ ได้มาสองมื้อแล้ว สิว่าได้มาสดสดก็บ่แม่นเนาะ ได้มาสองมื้อแล้ว แล้วบ่มีเวลาเฮ็ดเลยลูกค้าเข้าร้านหลายจ้ะ มื้อนี้ก็เลยพอดีบ่ทันได้มีลูกค้าก็เลยถือโอกาสมาจัดการกับหน่อไม้ของเรา หน่อบงหวานหวานอยู่แล้วจ้า ใช้เวลาต้มบ่โดนเด้อพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาต้มแค่สิบถึงสิบห้านาที ประมาณนี้ก็กินได้แล้วจ้ามาแล้วจ้าทุกคน มาบัดนี้ ต้มหน่อไม้ตำบักหุ่งปิ้งไก่เรียบร้อยแล้ว มาลงมือกินข้าวกันเลยจ้าพี่น้องจ้า ไข่ต้มก็อยู่พี้เดะ แต่ว่าคือสิบ่ปอกดอกหลายแนว อันนี้ต้มจืดมะระค่ะ ต้มเอง มื้อนี้มีผัก ผักบุ้ง ผักชะอม แล้วก็นี่จ้ะหน่อไม้หวาน แซ่บหลาย คือบ่เห็นตำบักหุ่งน้อ นี่เห็นแล้ว มามาพี่น้อง อืม อู้ตำบักหุ่งแซ่บแบบโพดโพเผ็ดแบบโพดโพอีหลีมื้อนี้ ตั้งใจว่ามากินกับอัน เอาไก่ อืมมือบาดแซ่บ แซ่บที่สุดอยู่ตรงนี้จ้า ไก่ย่างเขาสวนกวางจ้า ไก่ย่างเขาสวนกวางขึ้นชื่อเด้อพี่น้อง เมืองขอนแก่นน่ะ อือ อืม แดดออกมื้อเช้าน้อยหนึ่งพี่น้อง บานนี้บ่มีแดด มื้อวานก็จั่งซี้ล่ะ ทำท่าตัวว่าสิตกแล้วก็ไปไสบุ ฝนก็ได้ หนังไก่ หม้องมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะหนังไก่ ผู้ลางคนก็สิบ่มักดอกหวา แต่ว่าสาวขอนแก่นมักหลาย นั่งกินปิ้งไก่เล่นก่อนพี่น้อง พอแล้วจ้าเผ็ดแล้ว กินเผ็ดบ่ค่อยได้เดะแต่ก็อยากกินคือเก่า นั่น พอแล้วจ้าพี่น้องจ๋า มีแต่แนวแซ่บๆต้มหน่อไม้ตำบักหุ่งเข้ากันคัก ต้มจืดมาไว้แก้เผ็ดเพิ่นว่า เผ็ดกว่าเก่าเพราะมันร้อน ก็ซ่างเนาะมันแซ่บ คันซั้นคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าเอาไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า